หมา แถมก่อนไปพี่จ่ายังคากขี้กระเทอะใส่พวกพระเอกด้วยนะครับ หลังจากที่กินข้าวเสร็จ ทั้งสองก็พากันมาเล่นเวท โซเบียสกี้ก็บอกกับพระเอกนะครับ ว่าเจ้าจ่าคนนั้นมันขี้อิจฉา พระเอกก็บอกว่าพวกเขาไม่เหมาะที่จะอยู่ที่นี่ นั่นเป็นเพราะว่าพวกมนุษย์ไม่เข้าใจพวกเขา เหมือนกับที่ไม่เข้าใจสงคราม โซเบียสกี้ก็บอกกับพระเอกนะครับ ว่าถึงแม้เขาจะไม่ชอบคนอเมริกันทุกคน แต่ว่าที่นี่มันก็คือประเทศบ้านเกิดของเขา และเขาก็อยากจะออกรบเพื่อประเทศชาติ ก่อนที่ผู้พันจะเดินมาบอกกับโซเบสกี้ว่าทางกองทัพได้มีการสับเปลี่ยนทหารที่ฐานปฏิบัติการส่วนหน้า และให้โซเบสกี้ไปประจำการอยู่ที่นั่นด้วย พระเอกจึงเดินออกมาส่งเพื่อนนะครับ พร้อมกับบอกว่าอย่าไปกวนตีนกับทหารประจำการอยู่ที่นั่น โซเบสกี้ก็ตอบว่าถ้าพวกทหารพวกนั้นเขาฉลาดพอ ก็อย่ามากวนตีนเขาก่อน และถ้าหากพระเอกต้องการอะไร โซเบสกี้เขาจะรออยู่ที่เนินเขาส่วนหน้านั่น ก่อนที่เขาจะวิ่งตามรถออกไป และในคืนเดียวกันนั้น พระเอกที่กำลังนอนหลับอยู่ เขาก็ได้มืนตามอกก้อขึ้นมา เนื่องจากว่าเขาได้ยินเสียงปืน และเสียงปืนนั้นมันดังมาจากเนินเขาส่วนหน้า ที่โซเบียสกี้เพิ่งไปประจำการอยู่ เขาก็รีบมาถามหัวหน้า ว่าสถานการณ์บนนั้นเป็นยังไงบ้าง ซึ่งหัวหน้าก็บอกนะครับ ว่ามีวิทยุรายงานมาว่า มีผู้บุกรุกเข้าไปในเขตฐานยิง แต่หลังจากนั้น วิทยุก็ขาดการติดต่อ ผู้พันจะส่งหัวหน้าหน่วยเข้าไป แต่พระเอกก็อาสาที่จะไปที่นั่นเอง นั่นเป็นเพราะว่าเขาวิ่งไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว แต่ว่ากองหนุนต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าจะไปถึง หัวหน้าเลยยอมให้พระเอกไป และเขายังร้องบอกพระเอกนำก้นนะครับ ว่าเขาจะตามพระเอกไปให้เร็วที่สุด และเขาจะยิงทุกอย่างที่เดินสี่ขาลงมา นั่นก็เป็นเพราะว่าพวกตาลิบันก็มีกองกำลังที่เป็นมนุษย์หมาป่าเหมือนกันนะครับ เขาใช้เวลาไม่นานก็วิ่งมาถึงเนินเขา แต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างมันได้เงียบลงแล้ว ทันทีที่พระเอกกระโดดข้ามประตูเข้ามา เขาก็เจอกับศพของทหารที่ดูจากสภาพบาดแผลแล้ว มันไม่ได้เกิดจากคมกระสุน และที่นี่มันก็โดนถล่มจนเละ ไม่มีทหารคนไหนเหลือรอดเลยสักคน ตอนนี้พระเอกต้องรีบหาเพื่อนของเขาให้เจอ และเขาจะต้องระวังตัวทุกฝีก้าว เพราะว่าคนที่บุกมาที่นี่มันไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา พระเอกเดินมาสักพักก็มาเจอศพของโซเบตกี้เพื่อนรัก ซึ่งสภาพศพของเขานั้น แอดขออนุญาตเซ็นเซอร์เอาไว้นะครับ เผื่อว่าใครที่กินข้าวอยู่ อาจจะฮากแตกได้ ในเช้าวันต่อมา ผู้พันก็ได้มาคุยกับพระเอก ว่าทหารเสียชีวิตไป 11 นาย โดยการถูกฉีกเป็นชิ้นๆ และถูกกัดออกเป็นตอนๆ ผู้พันคิดว่ากลุ่มตาลิบันไม่น่าจะมีมนุษย์หมาป่า แต่ว่าถ้ามีพวกมันผ่านโซเบียตกี้ไปได้ยังไง นั่นก็เป็นเพราะว่าในค่ายทหารแห่งนี้มีหนอนบ่อนไส้ที่อาจจะเป็นสายลับแฝงตัวเข้ามา เนื่องจากว่าพวกมันรู้ว่าโซเบียตกี้จะไปประจำการอยู่ที่นั่น พระเอกจึงบอกว่ามันเข้าไปจัดการโซเบียตกี้ก่อน แล้วค่อยเข้าไปจัดการพวกที่เหลือ ผู้พันก็ถามพระเอกนะครับ ว่าพวกเขามีประโยชน์ตรงไหน ขนาดพวกเดียวกันยังไม่ได้กลิ่น พระเอกก็บอกนะครับ ว่าตอนนี้เขาได้กลิ่นพวกมันแล้ว เขาสามารถแกะรอยได้ ผู้พันก็อยากให้พระเอกนั้นจับเป็นพวกมันมา ก่อนที่พระเอกจะเริ่มปฏิบัติการ ตามหามนุษย์หมาป่าตาลิบัน โดยการเดินสำรวจไปรอบๆหมู่บ้าน และพยายามดมกลิ่นทุกคนที่เดินผ่าน ทุกคนที่อยู่